สวัสดีครับ ทุกวันหลังประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับช่วงหลังข่าวค่ำ เรามีนัดที่จะพบกันนะครับแล้วมาร่วมกันเจาะ มติครม.วันนี้เราจะไปติดตามครับว่าการประชุมคณะรัฐมนตรีในวันอังคารที่ห้าพฤษภาคมนี้มีมติครม.เรื่องสำคัญอะไรบ้างที่จะต้องไปเจาะกันนะครับไปพบกับท่านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกันเลยครับ สวัสดีครับท่านอาจารย์แหม่มครับ
สวัสดีค่ะพี่ไพศาลค่ะ
ครับวันนี้มติครม.เราเริ่มต้นด้วยข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนที่ใช้น้ำประปาทั้งหลายกันนะครับอาจารย์แหม่มครับ
ค่ะทีนี้เรื่องค่าน้ำจะต้องแยกเป็นสองส่วนเราจะมีการประปานครหลวงคือกปน กับการประปาส่วนภูมิภาคคือกปภนะคะเอานครหลวงก่อนนครหลวงเนี่ยเดิมทีมติครม.เมื่อเดือนมีนาคมวันที่สิบเจ็ดเนี่ยบอกเอาไว้ว่าให้ขยายระยะเวลาการชำระค่าน้ำสำหรับคนที่จดทะเบียนเป็นโรงแรม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นเช่าพักอาศัยได้หกเดือนนะคะผ่อนชำระได้หกเดือนแต่มาตรการเพิ่มเติมของการประปานครหลวงวันนี้ก็คือ
ครับ
จะลดค่าน้ำประปาให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภทนะคะ
โอ้
ตั้งแต่รอบการใช้น้ำเดือนเมษาไปจนถึงมิถุนายน
สามเดือนนะครับ
ก็คือเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนใช่ค่ะ
เมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนครับ
ค่ะทีนี้ลดยังไงบ้างก็จะมีสองกรณีกรณีที่หนึ่งถ้าใช้น้ำน้อยกว่าสิบลูกบาศก์เมตร ก็จะให้ใช้ฟรีหรือว่ายกเว้นการจัดเก็บ ทั้งค่าน้ำค่าบริการรายเดือนแล้วก็ค่าน้ำดิบไปเลย
ครับ ครับ
ถ้าไม่เกินสิบลูกสิบลูกบาศก์เมตรนะคะแต่ถ้าเกินที่ฟรีใช่ค่ะ
อันนี้ฟรีเลยนะครับ อ่าสิบไม่เกินสิบ
ถ้าเกินสิบลูกบาศก์เมตรก็จะยกเว้นค่าน้ำประปาให้สำหรับสิบลูกบาศก์เมตรแรก แล้วก็
อืม
ส่วนที่เกินสิบลูกบาศก์เมตรเนี่ยจะลดให้ร้อยละยี่สิบ
ครับครับ
นะคะ อันนี้เป็นมาตรการเพิ่มเติมที่มีวันนี้แล้วก็จะมีมาตรการเพิ่มเติมอีกอันหนึ่งคือคืนเงินประกันการใช้น้ำให้กับผู้ใช้น้ำประเภทที่พักอาศัยแล้วก็ประเภทธุรกิจนะคะ นอกจากนั้นก็จะมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการชำระค่าน้ำประปาถ้าชำระผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสเช่นไปจ่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น Tesco Lotus Big C Cenpay พวกนี้ก็จะไม่มีค่าธรรมเนียมเป็นเวลาสามเดือนตั้งแต่
ครับ ครับ
สิบเจ็ด เมษายนถึง สามสิบ มิถุนายน หกสาม นี้
ครับ
อันนี้คือของประปานครหลวง
ครับ
ก่อน
อันนี้ส่วนเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลทั้งหลายนะฮะ
ส่วนการประปา ค่ะก็จะเป็นของคนกรุงทั้งหลายนี่แหละค่ะแล้วก็เอาอีกอันหนึ่งที่เพิ่มเติมวันนี้ก็คือยกเว้นการตัดน้ำประปาทิ้งชั่วคราวไม่มีการผูกลวดไม่มีการถอดมาตรวัดน้ำตลอดระยะเวลาหกเดือนตั้งแต่
ครับ โอ้ครับ
ยี่สิบสาม มีนาถึง สามสิบ กันยายน หกสาม นี้
ครับ
นะคะอันนี้ให้ความมั่นใจกับน้องประชาชนได้
ครับ ครับ
ส่วนการประปาส่วนภูมิภาคมาตรการเดิมเมื่อ สิบเจ็ด มีนาเนี่ยเคยให้ไว้ก็คือว่าขยายระยะเวลาการใช้ค่าน้ำสำหรับประเภทโรงแรมกับประเภทให้เช่าพักอาศัย คราวนี้ก็เพิ่มเติมนะคะเป็นการลดค่าน้ำประปาให้กับผู้ใช้น้ำทุกประเภท
อืม
ในอัตราร้อยละยี่สิบนะคะแต่อันนี้ยกเว้นผู้ใช้น้ำในส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจ
ครับ
แล้วก็ จะลดค่าน้ำในอัตราร้อยละสามนะคะสำหรับกรณีที่เป็นส่วนราชการและรัฐวิสาหกิจเริ่มตั้งแต่รอบการใช้น้ำเดือนเมษาถึงมิถุนายน
อ๋อ ครับ
แล้วก็ยังมีการยกเว้นค่าธรรมเนียมในการชำระค่าน้ำประปาเช่นเดียวกันนะคะถ้าไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั้งหลายไม่มีค่าธรรมเนียมสามเดือน
ครับ ครับ
ค่ะ
อันนี้มีบางท่านเขาบอกว่าเขาอาจจะจ่ายไปแล้วเดือนเมษาอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็จะไม่เป็นไรก็จะมีการหักกันในในในงวดต่อๆไปใช่ไหมครับ
ค่ะ ตรงนี้ยังไม่ได้หารือกันในครม.แต่คาดว่าเดี๋ยวคงจะเป็นเรื่องภายในที่ทางการการประปาทั้งสองส่วนจะเข้ามาดูแล
ครับ คือท่านท่าน
ตอบคำถามในรายละเอียดอีกที
ท่านผู้ใช้น้ำไม่ต้องกังวลคือในนะค่าน้ำเนี่ย นะเดือนเมษาพฤษภามิถุนายนนะฮะ
ค่ะ
นะครับที่จะลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับอาจารย์แหม่มครับ
ค่ะยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับเอาละครับมีมติเรื่องอื่นต่อมาครับท่านอาจารย์แหม่มครับมีเรื่องอะไรครับ
ก็จะมีเรื่องของการอนุญาตให้แรงงานต่างด้าวนะคะ สามารถที่จะอยู่ทำงานได้ ไป พลางก่อนเพื่อที่จะสอดคล้องกับพรกฉุกเฉินที่เราขยาย อีกไปอีกหนึ่งเดือนหนึ่งพฤษภาถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมตรงนี้จะเป็นแรงงานเป้าหมายสองกลุ่มนะคะก็คือกลุ่มที่เป็นประเทศกัมพูชา
ครับ
ลาวเมียนมาซึ่งมี เอ็ม โอ ยู หรือที่เขาเรียกว่าข้อตกลงความร่วมมือกับรัฐบาลไทยที่เป็นแต่ละคู่สัญญา
อืมอืมอืม ครับ ครับครับ
ตรงนี้ก็จะให้สามารถ เนื่องจากพอมีพรกฉุกเฉินเขาก็อาจจะติดขัดไม่สามารถที่จะกลับไปประเทศเขา
อืม
เพื่อที่จะไปดำเนินการให้ถูกต้องตามข้อกำหนดหรือว่าไม่สามารถเดินทางกลับไปได้ถึงแม้ว่าจะหมดวาระการทำงานแล้วนะคะจึงให้อยู่ได้ก่อนแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มที่ถือบัตรผ่านแดน
ครับ
นะคะตามมาตรา
อืม
สิบสาม วงเล็บสองแห่งพระราชบัญญัติคนเข้าเมือง
ครับ
ตรงนี้ก็อนุญาตให้อยู่ใน ได้อยู่ในประเทศไทยได้ถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคม
อ๋อฮะฮะ
นะคะตาม ตามพรกที่สามสิบเอ็ดพฤษภานั่นเอง
อ๋อ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเขาก็จะต้องมาต่อวีซ่ากันอย่างที่ที่เคยมีปรากฏการณ์มากันเยอะๆอย่างนั้นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ่าครับ
ตรงนี้ก็ให้มันสอดคล้องกับพรกฉุกเฉินที่เราขยายไป
ครับ
นะคะ
ครับ
ระยะเวลาโดยสรุปก็คืออนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรและทำงานตั้งแต่หนึ่งพฤษภาถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีนี้
ครับ
เมื่อสิ้นสุดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ครับนอกจากเรื่องมติครม.วันนี้หลังประชุมครม.นะครับท่านนายกให้สัมภาษณ์หลังการประชุมเนี่ยดูจะห่วง เกี่ยวกับกรณีที่มีประชาชนซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กันนะครับก็ไม่ปฏิบัติตามหลัก social distancing อะไรกันเนี่ยนะฮะแล้วก็มีเรื่องกรณี รถขนส่งสาธารณะรถไฟฟ้านะฮะเกิดขัดข้องแล้วก็ผู้คนก็แออัดกันนะฮะ เรื่องนี้ครับท่านอาจารย์แหม่มมีอะไรอยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนไหมครับ
ก็ต้องร่วมมือกันทั้งสองส่วนนะคะ ทั้งส่วนของผู้ประกอบการแล้วก็พี่น้องประชาชนด้วย คือถ้าเป็นในเรื่องของความแออัดของการเข้าไปซื้อแอลกอฮอล์เนี่ย จริงๆต้องฝากไปยังผู้ค้าในเรื่องของการจัด คิวให้มีการเว้นระยะห่างนะคะซึ่งก็เดี๋ยวคงมีการกำชับปรับกันต่อไปให้สอดคล้องกับแนวปฏิบัติจะได้ไม่เกิดการระบาดของโรคซ้ำ
ครับ
ส่วนในเรื่องของรถขนส่งสาธารณะเนี่ยทางสบคเองเขาก็มีออกคู่มือนะคะไม่ว่าจะเป็นรถโดยสารประจำทาง รถแท็กซี่ รถไฟฟ้า คือมีแนวปฏิบัติที่เป็นคู่มือออกมาหมดละ เพียงแต่วันนี้ก็เกิดเหตุขัดข้องนิดนึง เดี๋ยวคงจะมีการปรับให้มันสอดคล้องกับคู่มือต่อไป ก็ต้องขอความร่วมมือจากทางผู้ประกอบการแล้วก็ตัวประชาชนด้วย เพราะว่าทางฝั่งผู้ประกอบการเนี่ยสิ่งที่ทางสบคได้เน้นย้ำไปก็คือให้เพิ่มความถี่ ในการวิ่งของรถไฟฟ้าจะได้ลดความแออัด
ครับ
ก็คือเพิ่มจำนวนตู้ให้มากขึ้นนะคะจำนวนคนต่อตู้จะได้น้อยลง แล้วก็สามารถที่จะเว้นระยะห่างกันตามหลักที่เรียกว่า social distancing ของหลักสาธารณสุขได้อะค่ะ
ครับในที่ประชุมครม.มีการแสดงความกังวลไหมครับเพราะว่า พรุ่งนี้เป็นวันหยุดนะครับวัน วิสาขะแต่ว่าวันที่เจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยก็มีแนวโน้มที่ประชาชนเนี่ยก็อาจจะ ออกจากบ้านกันมากขึ้นนะฮะ work from home ก็ อาจจะไม่เคร่งครัดกันต่อไปแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเรียกร้องหรือว่าจะต้องเชิญชวนให้ให้การ์ดอย่าตกอะไรกันยังไงหรือไม่ครับ
วันนี้ยังไม่ได้หารือในที่ประชุมครม.นะคะ แต่ว่าอย่างที่ทางสบค เราได้แถลงทุกวัน ก็ได้เน้นย้ำเสมอนะคะว่ากาดอย่าตก เราก็ขอให้ทุกคนเนี่ยให้ความร่วมมือในมาตรการแล้วคู่มือแนวปฏิบัติทั้งหลายท่านนายกก็กำชับว่าต้องมีมาตรฐานกลางที่ออกจากสบค แล้วก็ต้องมีการประเมินนะคะ การควบคุมสามระดับ มีมาตรฐานกลางมีการประเมิน แล้วก็สุดท้ายในระดับพื้นที่ซึ่งแนวปฏิบัติที่จะออกในระดับพื้นที่ในแต่ละจังหวัดเนี่ยสามารถที่จะเข้มข้นกว่ามาตรฐานกลางได้ แต่ว่าเข้มข้นน้อยกว่าไม่ได้นะคะ ตรงนี้ที่ท่านเน้นย้ำเสมอ แล้วก็เรื่องของการเข้าไปประเมินตรวจสอบว่าปฏิบัติตามข้อกำหนดตามมาตรฐานกลางหรือตามแนวปฏิบัติในพื้นที่ไหม จะได้ดูว่าต้องตักเตือนหรือไม่ หรือจะต้องมีการสั่งปิดหรือไม่นะคะ ก็ต้องมีการดำเนินการตรงนี้อย่างต่อเนื่อง
ครับ ครับ
ก็อยากจะวิงวอนพี่น้องประชาชนร่วมมือกันต่อไปอีกสักระยะ ถ้าสถานการณ์ดีขึ้นเรื่อยๆ ก็คงจะได้ผ่อนปรนเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็ค่อยๆปรับพฤติกรรมของพวกเราไป ทั้งฝั่งผู้ประกอบการแล้วก็ฝั่งประชาชนด้วย
ครับ มองโลกในแง่ดีก็คือว่าเพิ่งจะสองวันนะครับก็ยังมีเวลานะที่จะที่จะย้ำกันแล้วก็ให้ปฏิบัติกันตามคู่มือมากขึ้น
ค่ะ
จะน่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมครับอาจารย์แหม่มครับ
ค่ะ ก็ค่อยๆปรับกันเข้าสู่วิถีใหม่หลังเหตุการณ์ แล้วก็เราคงจะปรับตัวกันไปเรื่อยๆไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ
ทุกภาคส่วน
ครับเอาละครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับท่านอาจารย์แหม่มครับ
ขอบคุณพี่สารค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความห่วงใยนะครับหลังจากที่เราคลายล็อกแล้วก็มีการปฏิบัติที่อาจจะไม่เป็นไปตามคู่มือที่อยากจะให้มี social distancing กันนะครับก็หวังว่าจะ ปฏิบัติกันตามที่ได้ กำหนดกันในเวลาต่อๆไปนะครับส่วนข่าวดีนะครับก็ย้ำเตือนนะครับมติครม.สำหรับวันอังคารนี้ก็คือเรื่องการลดค่าน้ำประปาสำหรับพี่น้องประชาชนทั้งในส่วนที่ใช้น้ำจากการประปานครหลวงและในจังหวะต่อไปก็คือท่าน ผู้ใช้น้ำของการประปาส่วนภูมิภาคนะครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับค่าน้ำส่วนมาตรการอื่นๆนะครับที่เขาให้ประโยชน์และก็ตอบแทนกับผู้ใช้น้ำก็เป็นเหมือนที่เราได้รับทราบกันครับ ขอบพระคุณครับวันนี้ที่ติดตามกันครับสวัสดีครับ